เมืองเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี มีปัญหาน้ำท่วม ก่อให้เกิดแอ่งกระทะหลังน้ำหลากเป็นประจำทุกปี นับเป็นการสูญเสียเกือบทุกมิติ ที่นี่จึงมีการวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นระบบ และได้ผลดีเกินคาด
ค่ะสภาพโดยรวมของเทศบาลเมืองเขาสามยอดพื้นที่จะเป็นแอ่งกระทะก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะจึงมีแนวคิดว่าเราจะต้องทำโครงการแก้มลิงนี้ขึ้นเรามีการตั้งคณะทำงานแล้วก็มีการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกันกับหน่วยทหารแขวงการทางการไฟฟ้าการประปาแล้วก็อปพรแล้วก็ผู้นำชุมชนคือเรามีการทำข้อตกลงร่วมกันในการบริหารจัดการน้ำเฝ้าระวังร่วมกันก็คือช่วยกันดูแลพื้นที่เวลามีปัญหาก็ให้แจ้งทางเทศบาล
จากที่ผ่านมานะครับที่เทศบาลได้ดำเนินการสร้างแก้มลิง น้ำที่เคยไหลตรงหมู่บ้านปรางอรุณก็จะมาไหลพักเข้าที่แก้มลิง น้ำต่างๆที่จะไหลเข้ามายังพื้นที่ส่วนใหญ่ที่จะลงตามแนวถนนพหลโยธินนั้นก็จะไม่ท่วมน้ำในพื้นที่ดังกล่าว
น้ำที่เราใช้ประโยชน์เนี่ยนอกจากใช้กับประปาของหน่วยทหารนี่แล้วและยังใช้ประโยชน์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องของเราในในกรณีที่ฤดูแล้งน้ำไม่เพียงพอสิ่งที่ต่อยอดมาอีกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับศูนย์เรียนรู้ซึ่งเมื่อเรามีน้ำแล้วเนี่ยเราก็ทำอะไรได้ทุกอย่างก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้คนสมาชิกในชุมชนสามชุมชนซึ่งมาใช้ตรงนี้ออกกำลังกายแล้วก็เป็นที่พักผ่อน
รับฟังปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชน คือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน